สวัสดีครับนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการหาร นะครับ ปัญหาโจทย์ละคน เรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างวิธีการคิดโจทย์ปัญหาละคนนะครับ ดูนะครับ แม่ซื้อถุงเท้า4คู่ ราคา คู่ละ35บาท และซื้อรองเท้า1คู่ราคา350บาท แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับทีนี้วิธีการคิดนะครับวิธีการคิดโจทย์ข้อนี้นะครับโจทย์ถามอะไรนะครับเนี่ยโจทย์ถามอะไรนะครับและ2โจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับเหล่านี้นะครับ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ อันนี้คือ จากโจทย์ปัญหาเมื่อกี้นี้ครับว่า โจทย์ก็ถามอะไรนะครับ ต่อไป โจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับในโจทย์เมื่อกี้นะครับ โจทย์กำหนดมาให้ว่าแม่ซื้อถุงเท้ามา4คู่ ราคา คู่ละ35บาท และซื้อรองเท้าราคา350บาทนะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ทีนี้มาดูวิธี ขั้นตอนต่อไปนะครับมาดูต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป เราก็ต้องมาหาราคาถุงเท้า4คู่นะครับถุงเท้า4คู่ คู่ละเท่าไหร่ครับ35บาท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 ก็คือ4คู่ราคาเท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้น ถุงเท้า4คู่เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะหาราคาถุงเท้า4คู่โดยวิธีการคูณดังนั้นถุงเท้า4คู่ ก็คือ4คูณ35 4คูณ35ก็จะได้140นะครับ ต่อไปดูขั้นตอนที่2การหาจำนวนเงินที่แม่ต้องจ่ายทั้งหมดนะครับ จากโจทย์ปัญหานะครับถุงเท้า4คู่ นะครับ4ก็คูณ35ก็เท่ากับ140รองเท้าอีก1คู่ที่แม่ซื้อมาก็อีก350บาท ดังนั้นแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ โดยใช้วิธีการบวกนะครับ แต่นี้ประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์เมื่อกี้นะครับจากโจทย์นะครับประโยคสัญลักษณ์วงเล็บเปิด4คูณ35วงเล็บปิด บวก350อันนี้เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่เราใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ในโจทย์ทั้งหมดนะครับนะต่อไป เราจะมาแสดงวิธีทำนะครับแสดงวิธีทำอย่างไรนะครับเราก็มาเขียน ประโยคสัญลักษณ์วงเล็บ4คูณ35วงเล็บปิด บวกด้วย350เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำรองเท้าราคา35 บาทนะครับเอามาเป็นตัวตั้งนะครับ แม่ซื้อถุงเท้ามาเท่าไหร่ครับแม่ซื้อถุงเท้ามา4คู่ นะครับเอามาทำไมกันครับในวงเล็บนี้ก็คือเราต้องทำในวงเล็บก่อนก็คือเอา มาคูณกันนะครับเอา4มาคูณนะครับคูณได้เท่าไหร่ครับ4คูณ5หลักหน่วยคูณ3หลัก10ได้140นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเงิน140 บาทนะครับรองเท้า4คู่คู่ละ35 บาทเป็นเงิน140 บาทนะครับ แม่ซื้อรองเท้า1คู่350นะครับ นำมาบวกนะครับประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นำมาบวกกันนะครับกับถุงเท้าที่แม่ไปซื้อมานะครับ เอามาบวกกันนะครับ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักสิบหลักร้อยบวกหลักร้อยเพราะฉะนั้น จะได้490 บาท ดังนั้นแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมด490 บาทนะครับ490 บาทนั่นก็คือคำตอบที่แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมด490 บาทเราตอบด้วยเลขไทยนะครับอันนี้คือ การแสดง วิธีทำนะครับแสดงวิธีทำจากโจทย์ปัญหานะครับจากโจทย์ปัญหาที่เรา คิดกันนะครับในเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการบ้าน นักเรียนต้องทำการบ้านนะครับวันนี้คุณครูจะให้แค่2ข้อนะครับ คำสั่งจงแสดงวิธีทำและเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับมาดูข้อ1กันครับว่าโจทย์ให้อะไรมา แม่ค้าจัดปลาทู126ตัวใส่เข่งเข่งละ3ตัว นำไปขายเข่งละ25 บาท แม่ค้าจะขายปลาทูได้เงินเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็แสดงวิธีการคิดแล้วมาแสดงวิธีทำในสมุดนะครับคิดแบบที่เราคิดกันแบบเมื่อกี้นี้ครับ ต่อไปข้อ2ลุงซื้อเก้าอี้6ตัว ราคาตัวละ259 บาท ให้เงินคนขายไป 2,000 บาท ลุงจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่นะครับเราก็มาลองคิดดูก่อนว่า เก้าอี้6ตัวราคาตัวละ259เนี่ย เราจะทำวิธีอย่างไรนะครับเรามาคิด เสร็จแล้ววิเคราะห์เสร็จแล้วนักเรียนก็มาแสดงวิธีทำนะครับแสดงวิธีทำ2ข้อนะครับไม่มากนะครับไม่มากนะครับนักเรียนคิดคุณครูคิดว่านักเรียนต้องทำได้ นะครับนักเรียนทุกคนเก่งอยู่แล้ว ครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับ